ก่อนหน้านั้นทุกคนเรียนมาแล้วว่าเกี่ยวกับการใช้ there is there are ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเค อ่าประโยคปฏิเสธนะคะ เมื่อเราต้องใช้ก็ต่อเมื่อเราไม่ต้องการสิ่งนั้นหรือว่าไม่มีสิ่งนั้นอยู่ เช่น There isn't a clock on the wall. There isn't a clock on the wall นะคะ เมื่อเราเห็นว่ามันอ่าเมื่อมันเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะเติม not ลงไปนะคะ ก็เป็น There isn't a clock on the wall นะคะ ต่อไปประโยคคำถามนะคะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราต้องการถามสิ่งนั้นๆนะคะ เช่น Is there a clock on the wall? มีนาฬิกาอยู่บนผนังไหมนะคะ ส่วนปฏิเสธก็จะเป็นไม่มีนาฬิกาอยู่บนผนังนะคะ อ่า ประโยคคำถาม ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าในประโยคจะต้องมี question mark ตัวนี้นะคะ ให้จำไว้ว่า question mark คือตัวนี้นะ อ่าเห็นไหมอ่าดูนะคะ อ่าประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคนี้ใช่ไหมที่คุณครูยกตัวอย่างมาที่แล้ว ก็คือ There isn't a clock on the wall ให้นักเรียนสังเกตดูตัวแดงๆนี้นะคะ ตัวสีแดงๆนี้เห็นไหมอ่า ตัวแดงๆนี้ มันเป็นตัวย่อของคำว่า is not นะคะ is กับ not เมื่อสองตัวนี้มารวมกัน มันจะเป็นตัวย่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่คอมมาตัวนี้ isn't ก็จะอ่านว่า isn't แต่ถ้าไม่ใส่ตัวย่อนะคะ ก็จะเป็น is not a clock on the wall ไม่มีนาฬิกาอยู่บนผนังนะคะอ่ะประโยคคำถามนะคะ Is there a clock on the wall? There is a clock on the wall. มีนาฬิกาอยู่บนผนังนั้นไหม เมื่อเราเห็นประโยคปกตินะคะ เราจะใช้ประธานขึ้นต้นก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วย verb to be แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นประโยคคำถาม ให้เราเอา verb to be ขึ้นก่อนนะคะ verb to be ก็จะมี is am are ให้จำไว้ว่ามี is am are อ่ะให้ทุกคนตอบ verb to be มีอะไรบ้างคะ มี is am are ใช่ไหมคะ
Am
ทีนี้
กระเป๋า
รอสักครู่นะ อ่ะต่อไปนะคะ อ่าก่อนหน้านั้น เมื่อกี้เป็นการทบทวนคำศัพท์นะคะ ที่เรียนสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ทีนี้ grammar วันนี้ก็คือการใช้ negative and question นะคะ negative and question negative คืออะไรคะ ประโยคอะไร ประโยคอะไรคะ ประโยคปฏิเสธ
โอ้ย
เนาะ ทีนี้ ประโยคคำถามก็คือ question ให้นักเรียนจำไว้ว่า negative คือประโยคปฏิเสธ และ question คือประโยคคำถามนะคะ อ่ะคุณครูจะถามนะ ทันชนก negative เป็นประโยคอะไรคะ negative เป็นประโยคอะไรคะ
หึ
negative เป็นประโยคอะไร อ่า ยังไม่มี ยังมีคนไม่ฟังนะคะ ตอนนี้ ยังมีคนไม่ฟัง อ่า ทบทวนอีกครั้ง ประโยค negative ก็คือประโยคปฏิเสธ และ question ก็คือประโยคคำถามให้จำไว้นะคะ อาทันชนก ประโยคปฏิเสธคืออะไรคะ เปิดไมค์ค่ะ อะไรนะคะ ประโยคปฏิเสธนะ คือ negative question ก็คือนะคะ เมื่อเราใช้ก็เป็น is บวก not ก็จะเป็น isn't นะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม เดี๋ยวคุณลบแป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นประโยคคำถาม ประโยคของมันก็คือ There is a clock on the wall. มีนาฬิกาอยู่บนผนัง เป็นประโยคบอกเล่าเมื่อทำให้เป็นประโยคคำถามให้เราเอา verb to be ขึ้นก่อนค่ะ ก็จะเป็น is there นะคะ ให้จำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นประโยคคำถามให้เอา verb to be ขึ้นก่อนนะคะอ่ะทีนี้ verb to be มีอะไรบ้าง มี is am are ทำแบบฝึกหัดหน้า แรกนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ